นี่ทุกวันนี้ก็คือผักสสีเก็บเนาะกะจะประมาณนี้เดี๋ยวสีจะลงไปบรรยากาศยามแลงทุกคน โอ้ ผักบุ้งน้ำเนี่ยคน อะไรอะไรอะไร ฮู้ โอ้ มันเข้ามาได้ เนี่ยนะทุกคน มันจะ นี่ทุกคน เดี๋ยวสีจะโสมเลยเนาะ มันจะง่ายต่อการ ล้าง สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในซ่องสาวสีไส้บัวทองสบายดีตอนแรงๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลาอยู่ประมาณห้าโมงห้าโมงประมาณห้าโมงตรงนี่แหละทุกคนเลยสีกะอ่าพอดีซักเครื่องแล้วเป็นที่เฮียมห้อยนะทุกคนมื้อนี้สีกะสิมาหาของกินเนาะทุกคนของกินก็คืออยู่ในเฮือนสีเลยนะทุกคนมื้อนี้ก็คือบ่ได้ซื้อนะทุกคนอ่า สีจะ อ่าว่าว่าสีเก็บผักเนาะทุกคนเนาะหาเก็บผักอ่าเอามาซุปเนาะทุกคนเนาะผักกะสิมีอ่าผักขมนี่ผักขมแต่อ่ามันเป็นซื้อมันได้ทุกคนแต่ว่ามันก็ใบขมเนาะผักขมแล้วก็มีผักบงเนาะแล้วก็มีผักนอกแล้วก็มี อืม หาน้ำกันทุกคนก็มีมะเขือแน่เนาะทุกคนเสียเสียดายด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อเช้านี้สีได้ปิดแล้วมะเขือนะทุกคนมะเขือใหญ่นะประมาณ หัวปะวะ ประมาณประมาณหน่วยซ้ำนี้เลยทุกคนใหญ่เติบได้ยวนอาณาสาวสีหั่นแหละแต่ว่าสีปิดไปแล้วทุกคนมื้อเช้านี้มื้อนี้กะตอนนี้คลิปคลิปตัวนี้สีกะน่าน่าจะบ่ได้เห็นเนาะตัวใหญ่กะ น่าจะได้ให้เห็นไอ้อันตัวน้อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสีปิดแล้วมื้อเช้านี้เนาะมะเขือน้อยนี่กะสีกะปิดแล้วทุกคนในมื้อเช้านี่ค่ะสีบ่ได้อัดคลิปซ้ำเนาะมื้อนี้ค่ะมีโอกาสก็เลยสิมาอัดคลิปหาอยู่หากินตามเฮือนเนาะทุกคนเนาะ อ่าสีก็ได้อ่า นี่ทุกคน ปิดไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้เป็นผักขมนี่ทุกคน นี่ผักขมเนาะ สีสีเอาไปซุปเดี๋ยวทุกคนเลยกามีผักเน่าแน่เพราะว่าอ่าต้นผักเน่านะสีเห็นมันอ่า มันกับบ่หลายเดี๋ยวทุกคนแต่ว่ามันก็พอสีได้ใส่อ่าซุปผักเนาะทุกคนอ่าคลิปนี้สีกะน่าจะบ่ได้เห็นตอนอ่า ตอนที่สีซุปเนาะทุกคนเพราะว่ายามันค้ำก่อนหนะยันเพื่อสีเก็บแล้วก็ยามันค้ำก็เลยน่าจะบ่ได้อัดให้เบิ่งตอนเฮ็ดเนาะแต่สีจะอ่าอัดให้เบิ่งอ่าการเก็บผักของสีเนาะทุกคนเนาะกะสิมีผักอย่างแน่ตามเฮือนปะทุกคนไปเบิ่งนำกัน ก็คือผักที่สีจะเอามาสุปเนาะกะอยู่ตามเฮือนนี่แหละทุกคนเด้อานาแม่นต้นมะเขือสสีทุกคนนี่ ต้นเนี่ยทุกคนอ่ามากใหญ่ใหญ่เนาะต้นน่ะก็ใหญ่คือกันแต่ว่าทุกคนมื้อเช้านี่ค่ะสีบ่ได้อ่าถ่ายคลิปซะเนาะเพราะว่าสีอันปิดมะเขือนะปิดกกนี่แหละ บักใหญ่ๆนึงแต่ว่า อันนี้ก็คือแบบตอนแรงๆแล้วเนาะสีกะหาก็มาอัดคลิปอันนี้ก็คืออ่าหมากที่ว่ามันเหลือที่ว่าสีเด็ดมื้อเช้านี้เนาะ ทุกคนอันนี้ก็สิเป็นเบียร์มัน ทุกคนหญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะมันก็มีทั้งหญ้าแล้วก็มีผักเด้ทุกคนเลยมีผักทั้งเบิดได้นี่ ก็ถือว่า ใหญ่เติบแล้วนะทุกคนอ่าสียังบรรหดได้ผักได้มื้อเช้านี่ก็บ่ได้หดทุกคนเพราะว่าคาเวียกเนาะ อันนี้ก็คือสวนผักสาวสี อ่าต้นมะเขือทุกคน แล้วก็ผักอันนี้ทุกคนนี่งามเลยได้ อันนี้งามแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อคืนนี้สีกระเด็ดเด้อทุกคนเลยมื้อนี้สีกระสีเด็ดคือกันเนาะเพราะว่าสีสิเอามาใส่ซุปทุกคนแซ่บขนาดเลย นี่ อันนี้ก็คือผักที่สีเด็ดเนาะเดี๋ยวสียาเจ้านายกาสี ไปเอาผักอันผักบงทุกคนอยู่ในหนองอะไรมันก็แซ่บได้ทุกคนเลยอันนี้เป็นหมากเพชรสีทุกคนไปได้นี่ เออหลายเติบได้ทุกคนเลย มื้อคืนนี้สีกระเด็ดแล้วนี่ค่ะ มันก็ยังซ้ำนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนผักสสี มักเพชร นี่อันนี้เป็นผักอีตู้นะทุกคนเนาะก็คือใบแมงลักนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ทุกคนมันก็บ่ได้งามพิลึก <laughs> แต่ก็รู้สึกดีใจได้ทุกคนแบบได้กินผักที่ว่าเราปลูกเองนะ อันนี้เป็นผักของน้องมีพันปลูกนะทุกคนเนาะผักหอมป้อม อันนั้นก็หอมเปะคือเก้านะทุกคนทางนะกะ ผักหอมบัวทุกคน <laughs> ผักหอมบัวเนี่ยปลูกแล้วแล้วทุกคนอ่าไม่อย่างว่าไก่ให้นะมันมันถอนขึ้นถอนขึ้นมันก็เลยยังซ้ำนี้ทุกคนเลยแต่จังมาสีซ้ำได้เนาะ ไปทุกคน สีกสิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าตามนี่นะทุกคน เป็นผักขมเนาะ เบิ่งเดี๋ยวสีจะให้เบิ่งเด้อผักขมเด้อ นี่ทุกคน นี่ผักขมนี่เอาไปซุปเอาไปซุปเอาไปกินกับต้มมี่อ่า เก่งเนาะทุกคนเก่งอ้อมนะก็แซ่บได้มื้อนี้สีกสิมาเฮ็ดซุปเนาะเพราะว่าบ่ได้กินดุนแล้วทุกคนป้าทุกคนมาเริ่มเก็บกันเลย อุ้ย ดูสิ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนเข้ามาเก็บกันเลย ผักกับผักตามเพื่อสสีทุกคนเลยสั่นสิกินเนาะเพราะว่ามันเป็นผักที่ว่าปลูกธรรมชาติทุกคนบ่ได้ใส่สารเคมีอ่าสีวาพิษอันนี้ค่ะบ่ได้ปลูกได้ทุกคนเลยมันปลูกเอง อ่าเอาไปแล้วผัดล้างเพื่อสีเด็ดอีกนะก็เลยแบบเด็ดไปเลย แล้วมันก็มีหลายชนิดเลยทุกคนผักนี่ เป็นดอกมันก็เป็นดอกแล้วสีกสิตัดดอกมันออกเนาะ ซุปผักเป็นเมนูที่ว่า สียากเนาะทุกคนเนาะกินเวลากินก็คือคิดฮอตอีแม่ นี่เยอะแยะเลย อีพ่อบ่อยู่เพื่อนทุกคนเลยเพื่อนไปกินปีใหม่ไปกินปีใหม่น้ำหมูน้ำเสี่ยวเพื่อน น้องชายกลับไปเล่นแล้ว ยังแต่สีเนาะ อ๋อ นี่ ซัมซิกิ เซฟเลยทุกคนในผักบุ้งเออผักบุ้ง <laughs> ผักโขมเนี่ย ไปทุกคนไปหาเก็บบอลนะปะบนมะเขือเนาะ บรรยากาศยามแลงทุกคนคักๆเนาะ ไปหากินพี่แหง มาอยู่พุ่มมะเขือกันเลยว้าว อ๋อทุกคน ผักสสีก็จะประมาณนี้ป๊อ พี่ช่างตุ้ยแต่ทุกคนนี่ค่ะ การมันตุ้ยอย่าคือแบบเขาปลูกค่ะนะแต่ที่จริงบ่ได้ปลูกแต่ทุกคนมันปลูกเองนะมันอาจจะเป็นแบบตาเบี้ยเก่ามันเนาะ อ๋อทุกคน ซัมซิกิ ขนาดเฮาบ่ได้ปลูกเนาะ ก็เสิร์ว่าเฮาปลูกอะนะ แต่มันมักโป่งได้ผักขมได้อยู่แถวใดมันก็โป่งโป่งโป่ง เพราะเราก็อยากกินผักกูดเนาะทุกคนอ้าวสสีคืออยากกัน เก็บไปเลยจ้าซัมซิกิน อ้าหอมป้อมกระปุกอยู่นี่ ทุกคนมื้อนี้อากาศเย็นเนาะ อ่า เมื่อคืนนี้ฝนตกได้ทุกคนเลยฝนตกมื้อเช้านี่อากาศเย็นเย็นเนาะ งึดเนาะทุกคนเนาะอ่า ช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ฝนตกฝนตกแล้วอากาศเย็นปีนี้จักสิเป็นแนวใดละเด้อสิได้ดำนาหรือบ่เนาะทุกคนเนาะก็ท่าพังนำกันว่ามันสิเป็นแนวใด สีก็บ่ฮู้เนาะทุกคนว่าปีนี้สีสิ ได้เฮ็ดนาหรือบ่เนาะเพราะว่า อีแม่บ่อยู่ ไปทุกคนมาลุ้นนำกันเนาะว่า ฝนฟ้าอากาศมันสิเป็นจังใดเนาะแบบมันเดาบ่ถูกเลย สงกรานต์ปีนี้ก็คือสาวสีก็บ่ได้ไปไสทุกคนอยู่เฮือนคือเก่า ไผไปลิ้นใส่ก็ลิ้นเพื่อสาวสีนะเด้อ สาวสีบ่ได้ไปไส นี่ทุกคนเก็บไปเก็บมาเต็ม เอาอีกจังหน่อยเนาะเดี๋ยวสีจะไปหาผักอันอื่นตืมเพราะว่าใส่ผักหลายๆทุกคนมันมันจังแซ่บเนาะงูเอาทุกคน เฮ้ย อะไรลูกอะไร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  ฮู้ อ๋อ มันเข้ามาได้ๆเอาเลยลูกเลยเลยไล่กันไล่เร็วไล่เร็ว เอามาหาแม่อยากไปเร็วไล่กันไล่งัว ไล่ไก่มา ทุกคนสิกำลังอัน กำลังเก็บผักอยู่ดีๆเนาะเห็นงัวทุกคน งัวมันเข้ามาพอบักหลาย ไปเร็วลูกไหลเร็ว ไป เอา ไหลมาเร็ว ไปไหลมาเลยมัน ไปเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ทุกคน สีเก็บผักอยู่ดีๆแล้วผัดได้ยินเสียงงัวได้ทุกคนก็เลยแล่นไปเบิ่งโปเต็มเลยจากงัวไผ่ทุกคนได้หลายหลายเนาะประมาณสิบปลายตูทุกคนมามาเอามะเขือกันเลยทุกคนเสียดายเด้อเนาะมื้อเช้านี่ค่ะสีได้อ่า เด็ดแล้วมะเขือใหญ่ทุกคนเลยใหญ่แห้งเพราะว่าสีปิดปิดแต่เช้าหานะไปหานะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อ่ะเอาอันโตนี่แหละเอาตัวมันน้อยเนี่ยนะทุกคน มันจะ นี่ทุกคน มะเขือ ทุกคนมะเขือที่สีดูแลเนาะเป็นกินแล้วเด้อและก็เป็นหลายอีกทุกคนเลยก็พอได้กินเนาะนี่ ตัวหน้ากะมันกำลังเป็ดเนาะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวสีจะเอา เอาไปใส่ซุป โอเคทุกคน สามารถน่าจะพอเนาะเพราะว่าเฮ็ดหน่อยเดียวบ่ได้เฮ็ดหลาย ทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อมาเก็บมะเขือนำกันเด้ออันนี้ก็คืออ่าสองต้นเนาะทุกคนเนาะที่ว่ามันเป็นตลอดเนาะตัวทางหลังนั่นก็สองต้นน่ะก็เป็นเด้อทุกคนเด้อมื้อเช้านี่สีก็ได้อ่าเก็บแล้วเนาะเก็บแล้วก็ เก็บไว้ แล้วก็มื้อนี้สีก็สิมาเฮ็ดซุปเนาะก็เลยเก็บอีกเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เก็บอ่าสีสิไปเก็บผักบงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีผักบงอยู่หนองเนาะคือหนองสาวสีแห้งแล้วทุกคนเอ้ย แห้งแล้วเดี๋ยวสิจะเก็บผักเนาะอ่าพอดีว่าเป็นผักบงที่ว่าอ่าสีเก็บมาแต่ ป่าผักหนามป่าผักกูดเนาะทุกคนเนาะสีก็มาทิ่มใส่เดี๋ยวนี้ก็คือพอได้เด็ดได้ทุกคนเอ้ย กับพอได้เด็ดเนาะมันอยู่หนองเดี๋ยวสีจะลงไปเอาเลยทุกคนมีผักนอกนำได้เด้ค่ะหลายเติบได้ทุกคนผักนอกอ่ะป้าทุกคนเริ่มกันเลยหนองสสีก็คือ แห้งแล้วทุกคนเดี๋ยวถ้าสีมีเวลาสีสีซอดเอาป่าเนาะทุกคนเนาะป่าที่ว่ามันแห้งค่ะได้เดียว นี่ทุกวันนี้ก็คือผักสสีเก็บเนาะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวสีจะลงไปเก็บผักนอกผักนอกนาเนาะทุกคนแล้วก็เป็นผักบงอยู่หนองเนาะทุกคนไป่ะทุกคนเริ่มกันเลย ป่ะทุกคน เรามาเก็บกันเอง โอ้ผักนอกทุกคน นี่ แม่นบ่เรื่องของนอกนี่ค่ะ มาเดี๋ยวสีจะเก็บ พยายาม สั่นสิกินทุกคน อยู่อยู่หนองอยู่สวนเนาะ อยู่หนอง โอ้ผักนอกโคตรหลายเลยคน นี่ผักนอกทางเบิดได้นี่ได้งามงามเบิกเดี๋ยวสิจะถ่ายให้เบิ่งเด้อ ก็คือผักนอกเนาะผักนอกนางามงามทุกคนเห็นมันหากระขึ้นนี่ได้ มันหากระขึ้นนี่เนาะโคตรงามเลย อันนี้ก็สิเป็นผักบงเนาะทุกคนผักบงเดี๋ยวสิจะ ก็สิลงไปเอาเนาะ เดี๋ยวสีจะส้มเลยเนาะ มันจะง่ายต่อการล้าง แซ่บเด้อทุกคนในผักนอกได้ใครมักกินผักนอกคือสสีเนี่ยสสีมักมัก บรรยากาศแดดส่องเนาะ บรรยากาศยามแลงทุกคน เบิ่งคือแดดได้ แต่ว่าอากาศเย็นได้ตอนนี้นะ เย็นได้ หาไปหามาผัดเจอผักบุ้งอีก เก็บไปเบิดทุกคน แซ่บแน่นอนมื้อนี้ อร่อย บ่ได้เก็บหอยเนาะทุกคนเนาะ เก็บหอยใส่นะ และเราก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปเอาผักบุ้งอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคนเนาะไป Let's go กันเลย ตอนนี้ผักสสีก็คือได้เยอะอยู่นะ นี่ ไปย่างไปเลยทุกคน โอ้ยบัวเปาะบัวเปาะอุ้ยบัวเบะเลยทุกคนเลย โอ้ยสีมาพี่ดีกว่า โอ้ยทางนี้เอาเนาะใครเนาะคือว่าบรรยากาศยามแลงเด็ดคน บัวเบะบัวเบะนี่สีมากแหละผักบุ้งแบบนี้ โอ้ อันตรายอ่ะ นี่ผักบุ้งน้ำเนี่ยคนใช่ไหมบุ้งน้ำใช่ไหมอ้ายยอดอ่อน นี่ทุกคน เดี๋ยวสีเอาไปก็สีสีล้างคักๆเนาะ นี่เด็ดไปเลย อันนี้อ่ะ เป็นผักบุ้งที่ว่าสีเก็บเอาจากอ่าป่าผักกูดเนาะทุกคนป่าผักกูดกลางน้ำแล้วกันดึงดึงเอาอันเครือมาให้แล้วก็มามาไว้อยู่ในหนองเนาะตะกี้หาน้ำมาเต็มเลยทุกคนเอ้ย ไอ ไอ เอฟ ซี น่าจะหูเนาะเพราะว่าถ้าติดตามสสีก็น่าจะหูอันนี้ก็คือน้ำแห้งเลยเด้อทุกคนเอ้ยน้ำแห้งแล้วเนาะแต่มันก็ยังมีอยู่หาไปทุกคนนี่ทุกคนผักบุ้งไปเนี่ยแหละทุกคนเลยแซ่บเนาะกินกับต้มมีให้แซ่บพอแล้วก็ยากอีกแล้วสุดคนพูดแล้วก็หิวเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวสีจะอ่ะเดี๋ยวสีจะไปเอาผักเน่าเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ทางงานก่อนหน่อไม้สังไผ่พูดเลยทุกคนหน่อไม้ไหลเฮ้ย ทุกคนและนี่ก็คือเป็นผักเน่าเนาะที่สีมักเนาะ อ่า มันจากกำลังป่งเลยทุกคนเลยสีจะเอาไปซุปน้ำเนาะ เป็นครั้งแรกเลยทุกคนเลยครั้งแรกเลยนะ ชะอม มันสูงแล้วทุกคนเลย มันสูงแล้ว เอ๊ะ เจ็บเจ็บเลย ระวังกันด้วยนะ ตกเลย เดี๋ยวหลายเติมคนลมแห้งๆ ตอนแรกฝนมาจะตกอีก ลำบากอย่างเข็มเลย ทุกคนตอนนี้สิก็ได้เก็บผักเน่าเป็นที่เหี่ยมหอแล้วเนาะก็ได้หลายเติบ ผักเน่าหรือว่าชะอมนะทุกคน อันนี้ก็คือ เป็นครั้งแรกเลยทุกคนเลยครั้งแรกในชีวิตที่ว่าสีจะเฮ็ดอ่าซุปผักเนาะใส่กับผักเน่าเนาะ สีก็ยังเคยเฮ็ดจักเทื่อได้แต่ว่าหลายๆคนเนาะก็หลายๆคลิปที่ว่าสีเห็นนะเพิ่นเฮ็ดนะก็ใส่นะแล้วก็แซ่บสีก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนผักสสีก็จะประมาณนี้เนาะก็สิมีผักเน่าแล้วก็ผักบงแล้วก็ผักอ่า แม่งว่าคุณสสีลืมผักนอกเนาะแล้วก็มีผักขมแล้วก็มะเขือเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สีก็สีเก็บอ่าผักเสริมผักอันหอมปอมอีกเนาะทุกคนเนาะเพื่อจะมาใส่ซุปเนาะทุกคนนี่ทุกคนผักของสีก็จะได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสีจะได้ขอตัวไปล้างผักแล้วก็สีได้ซุปเลยได้ทุกคนในคลิปนี้สีบ่ได้อ่าซุปไม่เห็นทำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมันก็ใกล้สิค่ำแล้วยันแบบอ่ายันเฮ็ดกินบ่ทันนะก็เลยบ่ได้ถ่ายนะทุกคนเนาะน่าจะถ่ายวิอา น่าจะถ่ายการเก็บแล้วก็แบบภายในเฮือนสสีเนาะทุกคนก็จะมีผักประมาณนี้เนาะแต่ผักนี้สีก็บ่ได้ปลูกเนาะทุกคนเนาะมันอ่ามันเป็นเองส่วนหลายค่ะสิเป็นแบบอ่าเครือผักบงนี่ก็สีก็เอามาแต่เอามาแต่ อุ้ยบงทุกคนปลาผักกูดแล้วก็ปลาผักหนามเนาะเอามาแล้วก็ทิ่มใส่หนองกับพอได้กินทุกคนเลยผักนองมันกระปงเองนี่แล้วก็ผักขมกระปงเองคือกันเนาะทุกคนเนาะมะเขือเท่ามะเขือนี่แหละสีดูแลเนาะทุกคนเนาะป่ะทุกคนสีจะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายโอ้ทุกคนตอนนี้คือลมขนาดเลยบ๊ายบายทุกคน